สวัสดีครับฌอห์ณ จินดาโชตินะครับผมบอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่มของของกลุ่มนี้นะฮะ คิดอะไรก็พูดเลยเป็นคนที่ตัดสินใจแทนกลุ่มเป็นเหมือนหัวโจกประจำกลุ่มนั่นแหละครับ
อยู่กูเนี่ยไม่ต้องกลัว
ตัวละครตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากนะ คือด้วยนิสัยมันอาจจะดูเลวๆ ดูชอบ
นี่
ข่มเหงเพื่อน
ร้ายจริงนะมึงเนี่ยป่วนซะทั่วบ้าน
มันยังมีความรัก มันยังมีความเป็นห่วง มันยังมีอะไรอยู่
เขาแอบรักน้ำตั้งนานแล้วครับ <laughs> น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จีบเราเหรอ
แต่เวลาเรื่องนี้เป็นหนัง ผีสยองขวัญอยู่ในสถานการณ์หนึ่งที่มันบีบตัวละครต้องเครียดตลอด แล้วก็ การถ่ายทำมันต้องให้มันดูจริงที่สุดนะครับ เร็วสุดฝนตกจริงกระแทกจริง วิ่งหนีในป่ากันจริงๆอะไรเงี้ย
มันเป็นหนังแนวใหม่ครับเป็นหนังผีหนังวัยรุ่นที่ให้ทุกคนเนี่ย รุ้นนะฮะลุ้นตามแบบ non stop